เดี๋ยวเรานั่งละความเพลินกันสักพักหนึ่งนะ เพื่อละ สังโยชน์คือเครื่องผูก ที่ทำให้สร้างภพและสร้างการเกิดที่พระองค์เรียกว่า ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ คือภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก และอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ การเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ละการเกิด ละภพ ละได้สองตัวนี้ได้ถึงอรหัตผล ถ้ายังละภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิไม่ได้ ก็จะเป็นอันตราปรินิพพายี ถ้ายังละ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิไม่ได้อีก แต่เบื้องต่ำสังโยชน์สิ้นคือโอลัมภาคิยานิสัญโยชนานิ เราจะได้เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ไปผุดเกิดใน สุทธาวาสชั้นที่ห้าคือชั้นอกนิฏฐา แล้วก็จะปรินิพพานในภพนั้น แต่ถ้ายังละไม่ได้ทั้งสามอันยังทำลายไม่สิ้น แต่ทำลายได้แค่ สามสังโยชน์เบื้องต้น พระองค์ตรัสว่าบุคคลนั้นเป็นสกทาคามี ซึ่งจะกลับมา ในเทวดาชั้นกามภพ อีกครั้งหนึ่งแล้วจะปรินิพพาน ตัวอย่างที่พระศาสดาตรัสไว้ก็คือ ได้กายชั้นดุสิต เป็นหนึ่งในเทวดาชั้นกามภพ เมื่อกายแตกทำลายก็จะปรินิพพาน ทุกครั้งที่เราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดพระองค์ตรัสว่าสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ วิญญาณ หรือจิตหรือมโนของเราไปตั้งอาศัย ในอารมณ์นั้น เรียบร้อยแล้ว อารมณ์นั้นเป็นผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชมีที่ตั้งอาศัยบนผืนนาแล้ว พระองค์ตรัสว่าปุนัพพวาภินิพพติ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว หรือจะกล่าวว่า นามรูปัสสะอวัคกันติ คือนามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้ว หรือจะเรียกอีกอย่างก็ได้ว่าจิตนั้นมีการน้อมไปแล้ว ทำให้มีการมาการไป เราจะรู้สึกว่าขณะที่เรารู้ลมหายใจอยู่นั้นจิตมีการเคลื่อนมาเคลื่อนไปอยู่ตลอด พระองค์เรียกการเคลื่อนมาเคลื่อนไปเนี่ยเรียกว่าอาคติคติ คือการมาการไป ซึ่งเกิดจากการน้อมไปของจิต ที่เรียกว่าณติ ณติคือการน้อมไป อันเกิดมาจากตัณหาความอยากนั่นเอง ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ธรรมนันทิ ทำให้เราละ ความคิดไม่ได้ ดังนั้นความอยากในการที่จะคิดนั้นเป็นอนุสัย เป็นความเคยชินที่ ติดต่อเนื่องมาตลอด สังสารวัฏ การยาวนาน พระองค์จึงเรียกว่าตัณหา ที่สร้างภพและตัณหาที่สร้างการเกิด หรือเรียกว่าเป็นเครื่องผูก ให้สัตว์ยึดติดอยู่ในภพ ออกจากภพไปไม่ได้ ดังนั้นถ้าใครละใครทิ้งความคิด แล้วกลับมาอยู่กับลมได้ ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ชื่อว่าเป็นการที่กำลังละ อนุสัย ความเคยชินที่นอนเนื่องมาตลอดสังสารวัฏ เป็นการละการเกิดที่กำลังได้มา อันเป็นเครื่องผูก ให้เราติดอยู่ในภพ และกำลังละภพ ที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก พยายามสร้างฉันทะ ความพอใจ ในการรู้สึกถึงลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ให้เหมือนเราหายใจครั้งเดียว สบายสบาย เราก็รู้สึกถึงลมหายใจ ที่กำลังสูดเข้าปล่อยออกได้โดยไม่ได้คิดอะไร แล้วทำให้อาการอย่างนี้นั้น อยู่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ โดยที่ความรู้สึกต้องไม่เครียดครัดด้วย ที่พระองค์เปรียบเหมือนการจับนก ด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ ให้เราจับพอดีพอดี ความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน ให้กำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด มีฉันทะความพอใจในการอยู่กับลมหายใจที่พระองค์ตรัสว่าเป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต ให้จิตมาตั้งอยู่ที่นี่ เรียกว่ากายคตาสติ วิริยะความเพียร ก็เอาความเพียรมาตั้งอยู่ตรงนี้ ให้รู้สึกถึงลมหายใจที่ต่อเนื่อง ซึ่งถ้าเราทำได้แล้ว จะรู้สึกถึงความเบาสบาย ลมหายใจจะละเอียด ลมหายใจจะละเอียดปราณีตขึ้นตามลำดับ คอยระวังความคิดที่เกิดขึ้น ที่จะทำให้มีการมาการไปอยู่ในภายในของเรา นี่คือตัวที่จะไปสร้างภพใหม่ให้กับเรา เมื่อกายแตกทำลาย อุปทานในสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นยังไม่ได้ ถูกถ่ายถอนให้หมดไป ความถือว่าตัวเราของเราในสิ่งที่เรียกว่าจิตนั้นยังมีอยู่ จิตหรือวิญญาณอันเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ปลิวตกลงไปบนผืนนานั้น ก็จะงอกใหม่ในผืนนานั้นต่อไป เมื่อกายเราแตกทำลาย จิตของเราปลิวไปตกในอารมณ์ใด พระองค์ตรัสว่าสัตว์นั้นก็จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นถ้าเรากำลัง คิด ในเรื่องของกามพยาบาท เบียดเบียน หรือคิดในเรื่องของ อกุศลกรรมบทสิบ อันนี้เป็นผืนนาที่จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย พระผู้มีพระภาคจึงให้เรา รีบทิ้งอารมณ์เหล่านี้โดยเร็วด่วนที่สุด เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ เขาต้องรีบดับให้เร็วที่สุด ฉันใดก็ฉันนั้น ความคิดอกุศลเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องรีบดับให้ไวที่สุด เพราะนั่นคืออัตภาพใหม่ของเรา และถึงแม้เราจะยังไม่ตาย แต่สิ่งนั้นจะเกิดเป็นอนุสัยเป็นความเคยชินนอนเนื่องเราไป เกิดความคุ้นเคยกับการผูกจิตติดกับอารมณ์อกุศลทั้งหลาย ซึ่งจะเป็นเหตุให้เมื่อช่วงเวลากายเราแตกทำลายนั้น จิตก็จะคล้อยไปในทางอกุศลแล้วก็จะไม่ละ ไม่ทิ้ง ซึ่งเป็นเหตุให้เราได้อัตภาพ ทุกขติต่อไป ดังนั้นการสั่งสอนอันดับแรกของพระองค์ พระองค์จึงให้ ละอกุศลทั้งหลาย และสร้างความเป็นกุศลขึ้นมา อกุศลที่แท้จริงพระองค์ตรัสว่าคือนิวรณ์ห้า กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะและวิจิกิจฉา พระองค์ตรัสว่านี้คืออกุศลาสีที่แท้จริง ส่วนกุศลที่แท้จริง กุศลาสีที่แท้จริงเราก็ได้กำลังกระทำอยู่ คือสติปัฏฐานสี่ ที่พระองค์ทรงอธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นขณะที่เราเจริญอานาปานสตินั้น ก็ชื่อว่าเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ ชื่อว่าเรากำลังสร้างกุศลาสี ความเป็นกุศลให้ถึงพร้อม อันจะเป็นเหตุให้จิตนั้น บริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นมา แต่จิตนั้นจะบริสุทธิ์ผ่องใสในระดับใดก็ตาม จิตนั้นก็เป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา จิตนั้นเองก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา พระองค์จึงตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย จิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว แม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดวันตลอดคืน ถ้าเรารู้สึกเหมือนกับเราวิ่งไล่ตามจิตที่เกิดดับ เร็วจีอยู่ตลอดเวลา ให้กลับมาหาเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจ เพราะเราลืมลมหายใจไปแล้ว มันจะเหมือนกับการวิ่งไล่ตามการเกิดดับของจิต มันจะทำให้เรายิ่งฟุ้งซ่านไป ไปติดอยู่ใน สังโยชน์ที่สร้างภพ หรือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิเข้าไปอีก ก็ให้กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจเข้าออกของเรา เรารู้ตัวเร็วแค่ไหนก็เอาเท่านั้น เมื่อจิตกำลังเพลินกับความคิดจะเป็นอดีตก็ตามอนาคตก็ตาม รู้ตัวก็ให้รีบละรีบทิ้ง กลับมาอยู่ปัจจุบัน ที่พระองค์เรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ เป็นผู้ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และไม่งอนแง่นคลอนแคลน ในธรรมอันเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ กายของเราจิตของเรา เราก็เห็นว่า เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมิ นั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา การเห็นอยู่อย่างนี้ ในธรรมอันเป็นปัจจุบัน เป็นเหตุให้เกิดการถอนอัสมิมานะ ความถือว่าตัวเราของเราออกจาก ขันธ์ทั้งห้าได้